ครับสวัสดีครับ ก็จะมา บอกวิธีการใช้ไม้ค้ำยันนะครับผม ซึ่งจะต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้ไม้ค้ำยันนี่ช่วง 1-3 เดือนแรกของผมนี่ คุณหมอแนะนำให้เดินเอาหน้าเท้าแตะพื้นนะครับ ไม่ได้ลงน้ำหนักนะครับ เพราะว่าผมผ่าตัดดามเหล็กนะครับ ขาข้างซ้ายกระดูกหัก2ท่อนนะครับ กระดูกแข้งและกระดูกน่องนะครับ ซึ่ง3เดือนแรกนี้เดินไม่ลงน้ำหนักนะครับ เอาหน้าเท้าแตะนะครับ ใช้ไม้ค้ำยัน2ไม้นะครับ พอหลังจาก4เดือนมานะครับ ผมก็เริ่มที่จะใช้เดินไม้เดียวนะครับ ลงน้ำหนักได้10กิโลนะครับ คือพวกนี้ผ่านเอ็กซเรย์อะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ คุณหมอให้เริ่มเดินลงน้ำหนัก10กิโลนะครับ เน้นย้ำครับ เดินลงกว่านั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเหล็กและกระดูกจะหักนะครับ ทั้งที่กำลังเริ่มต่อนะครับ แล้วก็คุณนกนะครับ คุณนกคนเล็กนะครับ ฝากให้ผมทำวิดีโอสอนใช้ไม้ค้ำยันข้างเดียวนะครับ คือไม้ค้ำยันเนี่ยนะครับผมมันคือถ้าหักด้านซ้ายนี่เราจะใช้ด้านขวานะครับ ขวา คือยกเท้าซ้าย ข้างที่หักก้าวไปพร้อมไม้ค้ำยันอยู่แขนขวานะครับ คือมันต้องก้าวไปพร้อมกันนะครับ ไม่ว่าจะหน้าหรือหลังต้องพร้อมกันนะครับผม แล้วไอ้ ที่จะใช้ ไม้ค้ำยันข้ามเดียวได้นี่จะอยู่ประมาณ4เดือนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะลงน้ำหนักไม่ใช่10กิโลนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีข้างเดียวแล้ว เพราะมันจะแบ่งน้ำหนักตัวมาอีกฝั่งที่ผ่าตัดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งก็ผม เป็นห่วงมากเลยนะครับ ถ้า ยังไม่ถึง 3-4 เดือนนี่นะครับ ขาหักแล้วไปเดินเนี่ยนะครับ เพราะว่ากระดูกนี่มันรับน้ำหนัก มันกำลังต่อกันใช่ไหมครับ พอเราไปเดินลงน้ำหนักมากคือมันจะงอครับ เหล็กจะงอแล้วกระดูกจะงอไปด้วย มันจะไม่หักทันทีนะครับ เพราะมันจะสะสมแรงกดดันในเหล็กกับกระดูกก่อนแล้วค่อยจะหักเมื่อเราไปลงแบบเต็มที่นะครับ มันจะทำให้เรา ได้ผ่าตัดใหม่นะครับ อันนี้รายละเอียดเยอะนะครับ เรามาดู วิธีลงน้ำหนักของผมเลยดีกว่าเพราะว่าของผมลงได้20กิโลขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับฝั่งไม่หักนะครับ ฝั่งนี้ แล้วเดินนะครับ ก้าว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้งอ เอียงตัว เราจะไม่มีถอยหลังนะครับ เราจะหันด้านข้างแววหันซ้ายหันขวา เราจะไม่ถอยไปอย่างนี้ เราจะหันซ้ายขวาไป นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บค้ำนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บค้ำเลยนะครับ เราจะล่มเลย ถอยยากนะครับ ปึ๊บปึ๊บ จะอยู่ด้านหลัง ก้าวก็จะก้าวมาด้านหลัง นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับเน้นย้ำอีกที ปึ๊บปึ๊บ ของผมก็เข้าสู่เดือนที่5แล้วนะครับ อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นเหล็กนะครับ เหมือนอย่างว่าแหละครับ ก็จะมีแบบบวมๆนิดหน่อย แล้วก็ มีค้ำๆนะครับ เพราะว่าเลือดมันจะไม่ไปเลี้ยงนะครับ เพราะมันเย็นด้วยแหละ ตามอากาศตาม นี่นะครับ และผลวิจัยนะครับยังบอกอีกว่า1ในล้านนะครับ ที่จะ มีอาการแพ้เหล็กดามขานะครับ มันเป็นไปได้นะครับ1ในล้านนะครับ1ในล้าน มันก็มี 1% อ่ะอยู่ในล้านอยู่ในร้อยในพัน ในหมื่นนะครับมีโอกาสที่ เราจะมีอาการแพ้เหล็กนะครับเหล็กดามขานะครับ โอเค ก็ ซึ่งถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ข้อมูลนี้ไม่ได้แต่งแต้มเองนะครับ ผมอ่านมาจากบทความและคำแนะนำของคุณหมอที่โรงพยาบาลอุบลนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ